คุณผู้ชมคะหนึ่งในอาชีพที่สงวนให้คนไทยทำเท่านั้นก็คือร้านนวดนะคะการนวดนะแต่ปรากฏว่ามันมีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาคุณผู้ชมว่าเป็นฝรั่งต่างชาติไปล้างเท้าให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาใช้บริการร้านนวดคนก็เอาไปแชร์กันแล้วบอกโอ้นี่ไงมาแย่งอาชีพคนไทยฝรั่งมานวดได้ยังไงห้ามทำอาชีพนี้ทีนี้เลยต้องมีการชี้แจงกันอุตลุดเลยคุณผู้ชมคะนี่คลิปนี้ที่มีการเผยแพร่ออกไปนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ร้านนวดไอ้อ่างแบบนี้เราคุ้นเคยก่อนที่เราจะเข้าไปนวดเนี่ยเขาจะให้ล้างเท้าก่อนและนี่ข้างล่างที่เป็นคนมาล้างและเช็ดเท้านั่นคือฝรั่ง
อืม
เป็นผู้ชาย มาล้างเท้ามาเช็ดเท้าให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะแล้วมีการเผยแพร่ออกไปแล้วก็บอกว่าเป็นร้านนวดในเขตเทศบาลเมืองป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตคนก็บอกว่าทำไม่ได้นี่มันอาชีพสงวนนี่มันผิดกฎหมายนะเนี่ยนักข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้เลยไปเจอเจ้าของร้านชื่อคุณอันคุณอันเป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนไทยก็บอกว่าอ๋อ ผู้ชายที่นั่งอยู่เนี่ยที่ล้างเท้าให้ลูกค้าเนี่ยสามีฉันเองสามีฉันเพิ่งบินกลับมาจากต่างประเทศทีนี้มาเจอลูกค้าแล้วคุยกันถูกคอก็เลยไปล้างเท้าให้เขาวันนั้นเนี่ยคุณอันบอกเห็นแล้วแหละว่าสามีไปทำแบบนี้รีบไปห้ามแล้วบอกทำไม่ได้ยูทำไม่ได้ทำไม่ได้มันผิดกฎหมายแต่ปรากฏก็มีคนถ่ายคลิปลงโซเชียลไปซะแล้วนะคะเธอยืนยันว่าร้านเธอเนี่ยเปิดอย่างถูกต้องไม่มีแรงงานต่างด้าวไม่มีชาวต่างชาติมาทำงานอย่างแน่นอนซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยได้อธิบายให้สามีฟังไปแล้วว่ากฎหมายเมืองไทยเขาไม่ให้ชาวต่างชาติทำอาชีพแบบนี้มันเป็นอาชีพสงวนซึ่งตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าตองเนี่ยโทรมาหาเธอด้วยบอกให้เธอไปชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะฟังเสียงคุณอันเจ้าของร้านค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านของพี่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว พี่มีลูกจ้างต่างชาติไหมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
มีชาวต่างชาติล้างเท้าให้กับ แขกอยู่เป็นใครอ่ะพี่
เป็นแฟนพี่ค่ะเขาคุยกันแล้วเขาก็พากันไปล้างเท้า พี่มาเห็นทีหลังค่ะ
พี่ได้บอกเขาไหมว่ามันทำไม่ได้
ค่ะบอกแล้วค่ะตอนนี้แกทราบดีแล้วค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านของพี่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ค่ะเรื่องนี้เมื่อวันที่มีการแชร์ไปคนคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมคะทัวร์จะลงร้านเอาเนี่ยแล้วทีนี้เธอก็มาชี้แจงว่าเป็นสามีเธอเองแต่เรื่องนี้รองนายกเทศบาลเมืองป่าตองคุณสนกรกี่สิ้นนะคะก็บอกว่าจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทีมงานไปตรวจสอบว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันขัดต่อข้อกฎหมายหรือเปล่านะถ้ามีการกระทำความผิดนี่อาจจะถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตเลยนะคะ
อื้อฮือ นี่นะครับ
ผัวช่วยเมียทำมาหากิน
ครับ อา
ก็นี่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยกลายเป็นเหตุแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะ